สวัสดีครับหลานๆ บทเรียนที่หลานจะได้เรียนต่อไป เป็นบทที่หกสิบเจ็ด อ่านตามปู่นะครับ บทที่หกสิบเจ็ด อีกครั้งครับ บทที่หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดมีเลขหกกับเลขเจ็ดครับ พยัญชนะตัวแรกของบทนี้ อ่านว่าคอควาย อ่านตามครับ คอควาย อีกครั้งครับ คอควาย พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่างองู อ่านตามครับ งองู อีกครั้งครับ งองู พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าชอช้าง อ่านตามครับ ชอช้าง อีกครั้งครับ ชอช้าง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าซอโซ่ อ่านตามครับ ซอโซ่ อีกครั้งครับ ซอโซ่ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าทอทหาร อ่านตามครับ ทอทหาร อีกครั้งครับ ทอทหาร พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่านอหนู อ่านตามครับ นอหนู อีกครั้งครับ นอหนู พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าฟอฟัน อ่านตามครับ ฟอฟัน อีกครั้งครับ ฟอฟัน พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าพอพาน อ่านตามครับ พอพาน อีกครั้งครับ พอพาน พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่ามอม้า อ่านตามครับ มอม้า อีกครั้งครับ มอม้า พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่ายอยักษ์ อ่านตามครับ ยอยักษ์ อีกครั้งครับ ยอยักษ์ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่ารอเรือ อ่านตามครับ รอเรือ อีกครั้งครับ รอเรือ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าลอลิง อ่านตามครับ ลอลิง อีกครั้งครับ ลอลิง สระที่หลานจะได้รู้จักในบทนี้ อ่านว่าสระเอือ อ่านตามนะครับ สระเอือ อีกครั้งครับ สระเอือ สระเอือประกอบไปด้วยสระเออยู่ข้างหน้าพยัญชนะ สระอืออยู่ข้างบนพยัญชนะ และออ่างอยู่ข้างหลังพยัญชนะครับ คอควายสระเอือ อ่านว่า คอเอือเครือ อ่านตามครับ คอเอือเครือ อีกครั้งครับ คอเอือเครือ งองูสระเอือ อ่านว่า งอเอือเงือ อ่านตามครับ งอเอือเงือ อีกครั้งครับ งอเอือเงือ ชอช้างสระเอือ อ่านว่า ชอเอือเชือ อ่านตามครับ ชอเอือเชือ อีกครั้งครับ ชอเอือเชือ ซอโซ่สระเอือ อ่านว่า ซอเอือเสือ อ่านตามครับ ซอเอือเสือ อีกครั้งครับ ซอเอือเสือ ทอทหารสระเอือ อ่านว่า ทอเอือเทือ อ่านตามครับ ทอเอือเทือ อีกครั้งครับ ทอเอือเทือ นอหนูสระเอือ อ่านว่า นอเอือเนือ อ่านตามครับ นอเอือเนือ อีกครั้งครับ นอเอือเนือ ฟอฟันสระเอือ อ่านว่า ฟอเอือเฟือ อ่านตามครับ ฟอเอือเฟือ อีกครั้งครับ ฟอเอือเฟือ พอพานสระเอือ อ่านว่า พอเอือเพือ อ่านตามครับ พอเอือเพือ อีกครั้งครับ พอเอือเพือ มอม้าสระเอือ อ่านว่า มอเอือเมือ อ่านตามครับ มอเอือเมือ อีกครั้งครับ มอเอือเมือ ยอยักษ์สระเอือ อ่านว่า ยอเอือเยือ อ่านตามครับ ยอเอือเยือ อีกครั้งครับ ยอเอือเยือ รอเรือสระเอือ อ่านว่า รอเอือเรือ อ่านตามครับ รอเอือเรือ อีกครั้งครับ รอเอือเรือ ลอลิงสระเอือ อ่านว่า ลอเอือเรือ อ่านตามครับ ลอเอือเรือ อีกครั้งครับ ลอเอือเรือ มาอ่านทบทวนกันนะครับ เริ่มตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งครับ ดอเอเด ชออาชา เดชา มออามา นออะนะ มานะ ลอแอะและ ชออาชา ลออีลี และชาลี มออามา หออาหา มาหา บรรทัดที่สองครับ ปออูปู ทออะทะ ลอเอเล ปูทะเล ดอเอเด ชออาชา เดชา มออีมี รอเอือเรือ มีเรือ ชออาชา ลออีลี ชาลี มออีมี หอแอแห มีแห บรรทัดที่สามครับ ลออะละ อออ ละอ ลอแอะและ สออุสุ ดออาดา และสุดา วอแอะแวะ มออามา ดออูดู แวะมาดู มออามา ลออีลี มาลี บรรทัดที่สี่ครับ พออเพาะ มออะมะ ขอเอือเขือ เพาะมะเขือ พออเพาะ มออะมะ ลออะละ กออกอ เพาะมะละกอ เริ่มบรรทัดที่หนึ่งใหม่ครับ เดชา มานะ และชาลี มาหาปูทะเล เดชามีเรือ ชาลีมีแห ละอ และสุดา แวะมาดูมาลี เพาะมะเขือ เพาะมะละกอ จบบทที่หกสิบเจ็ดครับ